สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบ ในการใช้ROM ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว CPH 2387 ครับ เป็นตัว OPPO A57 ในการใช้ROM ใหม่นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง unlock bootloader ครับ เพียงแค่มีโปรแกรม Unlock Tool และโปรแกรม ที่ผมสร้างขึ้นมา รวมกับ ROM ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะสามารถจบงานได้โดยทันทีครับ อันดับแรกปิดเครื่องสนิทครับ เลือก Preloader Authorize เป็น Oppo เวอร์ชัน1แล้วก็ทำการ boot device จากนั้นก็บวกและลบค้างเอาไว้เสียบสายเข้าไป ตัวโปรแกรมก็จะ detect media port นะครับ MediaTek Preloader port นะครับ ให้เราทำการ read back ไว้ก่อนเลยครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา เก็บ ก่อนที่จะทำงานเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยผมทำการ backup รอไว้แล้วเนื่องจากมันจะกินเวลานานเกินไปนะครับ ผมจะขอกด cancel เพื่อ ข้ามขั้นตอนนี้ไป ครับแต่ว่าจริงๆ คือเราต้อง backup ให้เสร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ read protect 1 ออกมา สร้างโฟลเดอร์แยกครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ เข้าไปยุ่งกับ ตัวไฟล์ที่เราทำการ read back เอาไว้นะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ SIM lock เอาไว้ จากนั้นเปิดโปรแกรม Oppo OS 11 ครับ ที่เอาไว้คำนวณปลดล็อคซิมนะครับ เลือกโมเดลให้ตรงครับ เลือกเป็น A57 อันนี้สำหรับสมาชิกที่ซื้อ support ก็จะได้ใช้งานฟรีนะครับ ก็เลือกไปที่ Protect 1 ที่เราทำการ read แยกเอาไว้เมื่อสักครู่ จากนั้นกดคำว่า unlock นะครับ รอโปรแกรม คำนวณ ค่าล็อก ให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมา 1 อันครับ เป็น ชื่อ A57 Protect 1 นะครับ ชื่อจะยาวๆหน่อย ก็ทำการคัดลอกหรือว่าย้ายไปเก็บคู่กับค่าล็อกเดิมนะครับ จากนั้นไปที่โปรแกรม Unlock Tool ครับ ทำการเลือกไว้ Protect 1 กลับเข้าไป โดยที่ใช้ตัวที่คำนวณแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็รอโปรแกรมเขียนสักครู่นะครับ จากนั้นครับเราไปเลือกเฟิร์มแวร์ ที่ เป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ต้อง unlock bootloader เลือกโหลดเข้ามา ก็ตรวจสอบ ว่ามีการติ๊กอะไรเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ทำการ format 1 รอบนะครับ เลือกเป็น method 3 นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการ format ก่อนที่จะ flash ตัวเครื่องนะครับ คือป้องกันการลืมของเรานั่นเองไม่งั้นเดี๋ยว จะมีอาการ วนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลืม format data ในบางรุ่นอาจจะไม่ต้อง format นะครับ แต่ว่า สำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ format ไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งก็รอโปรแกรมเขียนจนจบครับ ในคลิปวิดีโอเนี่ยขออนุญาตเร่ง speed แล้วก็ข้ามไปตอนที่เขียนซูเปอร์เสร็จแล้วเลยนะครับ ซูเปอร์เนี่ยมีขนาดประมาณ 9.5 จิกเลยนะครับ ก็จะใช้เวลานานนิดนึง ผมจะขอข้ามส่วนนี้ไป หลังจากที่เราทำการเขียนทุก partition จนเสร็จแล้วไม่มีค่า error แดงใดๆนะครับ ก็ทำการกด reboot ครับ รอตัวเครื่องติดขึ้นมา อันนี้คือพอร์ตหลุดไปแล้วตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็ชักสายแล้วก็กด power ค้างเอาไว้นะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมา ตรงนี้อาจจะใช้เวลาในการบูตนานสักนิดหนึ่ง ก็ต้องรอนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยผมเร่ง speed มันก็เลยกระพริบเร็วนิดนึงนะครับ ก็คูณไป 5 เท่านะครับ แต่จริงๆก็รออยู่ประมาณสัก 5-10 นาทีเลย กว่าตัวเครื่องจะบูตไปยังหน้าตั้งค่าภาษาให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอนานประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มา อันนั้นน่าจะเกิดจากความผิดพลาดครับ พอถึงหน้านี้ก็ตั้งค่าปกติครับ ไม่ต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ต่อ Wi-Fi ใดๆทั้งสิ้น ก็เลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็ประเทศไทย แล้วกด next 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 ไปได้เลย ในส่วนของหน้า Wi-Fi เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ข้ามนะครับ ให้เราแตะที่ Wi-Fi 1 ที แล้วก็กดออกนะครับ แล้วกดข้าม ทีนี้มันจะข้ามได้ครับ แบบนี้ แล้วก็ตั้งค่าข้ามให้หมดนะครับ Gmail ไม่ใส่ Oppo ID ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ข้ามการติดตั้งแอปไปด้วยนะครับ พอไปยังหน้าหลักได้นะครับ ให้เราตรวจสอบตัวเครื่องครับ โดยการกดโค้ด Oppo นะครับ ก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม 899 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดูตรง software version ครับ ในส่วนของ software version เนี่ยดูเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครับว่ามันมีการเขียนเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เข้าไปแก้ไขแล้วจริงๆ ดูตรง software version แล้วก็ดูตรง OTA นะครับ OTA version แล้วก็ไปเช็คสถานะ SIM lock ครับ ต้องเป็น Unlocked แบบนี้ แล้วก็ใส่ซิมมีสัญญาณ แล้วก็มีเลข IMEI ปกติเป็นอันจบงานครับ